ทำไมพี่ลงคลิปช้าจัง อดใจรอดูคลิปใหม่อยู่ พี่พยายามอยู่ครับน้อง เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับ FC ของเรานะครับ ในเมื่อน้องบ่นว่าพี่เนี่ยลงคลิปช้าใช่ไหม พี่ก็จะเอาน้องเนี่ยมาทำคลิปด้วยเลย
ความประสงค์ของฉันจะเป็นคำ
คือเอาแล้วไงทุกคน ตอนนี้พี่เกิดปัญหาแล้วเว้ย คือพี่จำไม่ได้เว้ยน้องเขาแต่งตัวยังไง ใช่คนนี้หรือเปล่า หญิงหวาน สีส้ม หรือว่าจะเป็นที่จริงจังสีเขียว เฮ้ย หรือว่าจะใช้คนนี้ เอาละน้อง เพื่อความอยู่รอดในยานนี้ พี่จะขอมอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับน้องเอง ตื่นขึ้นมาซะน้อง ทีนี้น้องเนี่ยก็เป็น ผู้รับสมัคร เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ เป็นผู้ติดตามของพี่แล้ว นี่ขั้นตอนแรกเนี่ย ทำแบบนี้ เนี่ยทำแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมน้อง เห็นไหมน้อง มาดูสิ มาดู ทำให้ดูเลยเนี่ย เนี่ยมาดูเนี่ย FC เนี่ยคนมุงเต็มเลย เอ้า น้องคนนั้นหายไปไหนละ เฮ้ย น้องจะทิ้งให้พี่อยู่คนเดียวไม่ได้นะ เอาแล้วไง เราแค่มายืนดูนะ เราไม่ได้เป็นคนฆ่านะเพื่อน ทุกคนโหวตสีขาว <laughs>
มันค้ากูตายคาที่
อันนี้ก็คือวิญญาณที่เราฆ่าไป
นั่นนะตามที่น้ำตาล
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุยอะไรกันอะ
นี่ไงที่น้ำตาล
อย่าบอกนะว่าสีชมพูเนี่ยสามารถคุยกับผีได้ โอ้ชิบหายแล้วครับ เล่นแบบนี้แพ้ทั้งปีนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะติดตามเข้าไป หรือว่าเขาจะเป็นเพื่อนกับสีน้ำตาล แบบนี้มันต้องมีเงี่ยนงำนะครับ มันเกินไปปะ มันเฝ้าแต่สีน้ำตาลเนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนมันนะ
สีอะไรนะเมื่อกี้สีอะไรนะเอ้าเราตายสีอะไรเนี่ยแหละเป็นพ่อหมอ มันสาปแช่งเรา
มีฮันนี่บีไหม เอาฮันนี่บีมา
They should have run away.
ในเกมนี้เนี่ยวิญญาณมันเยอะเกินไปละ มันสื่อสารกันมั่วไปหมด จนผมไม่สามารถชนะได้ เอาละครับ FC ขึ้นมาน้อง เดี๋ยวพี่จะพาไปแง้นกัน โอเค เปิดสมุดขึ้นมานะ ดูเหมือนว่าตัวแรกที่เราจะต้องไปเก็บเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะครับ อ๋อยมทูตมาตาม list รายชื่อนะครับ โอเคครับ มีสีส้มนะ เด้งชื่อขึ้นมา อุ๊ย เอาเดี๋ยวนะ ทำไมเปลี่ยนเป็นสีแดง ไม่เป็นไร โอ้เดี๋ยว รับตาม ฮะ เชื่ออะไรวะเนี่ย เมื่อกี้คือสีแดง อย่าบอกนะว่าห้อยพระ เราก็เลยทำอะไรเขาไม่ได้ ตอนนี้สีแดงเขาเงียบนิ่งอย่างมากเลยนะครับ
เรา
คือยังไงเนี่ย คือมันไม่มีใครพูดเลยเหรอครับเกมนี้ เป็นไงพี่เก่งไหมน้อง คือถ้าพี่เก่งเนี่ยก็ฝากกดไลค์พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะตั้งใจลงคลิปบ่อยๆนะครับ โอเคเปิดสมุดขึ้นมารอบนี้ ว้าวสีเขียว เช็คชื่อนะครับแล้วแต่นามสกุลจะคิด ชื่อจริงแล้วแต่นามสกุลจะคิด คุณมีถูก หมายหัวครับจากสมุดยมทูต รายต่อไปของเรานะคุณไก่ทอด เฮ้ยเพื่อนคนละตัว สวยครับเอาเพื่อน จัดการดิจัดการพอดีเรามีงานต้องทำข้างล่างจัดการ ดี <laughs> เพื่อนทำไมนายทำแบบนี้ทำไมนายไม่ปาดมันวะ เพื่อนเอ้ย ฉันเห็นสีม่วงฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยขอให้ทุกคนเนี่ยโหวตข้ามไปนะครับ โหวตข้ามไป ข้ามไปนะครับมันดีจริงๆการโหวตข้าม มีแค่เรากับ FC ท่านที่โหวตข้าม เอาแล้วไอ้นี่มันโหวตพี่ทำไมอ่ะ มึงอยู่ทีมเดียวกันกับกูปะเนี่ย สวัสดีนี่ไงอยู่ใกล้ๆเลยนี่ เรามีด้านขวาเรามีด้านขวา แล้วโยกไปดีครับน้องกลายเป็นชิ้นเนื้อครึ่งตัว แล้วก็ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายด้านซ้ายห้องพยาบาลปะ เอ้า เกม โอ้ยอีกนิดเดียวแท้ๆเนี่ยครับทุกคนเวลาที่เราอัปเดตมาใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไม่น่าอัปเดตเลยถ้ามันไม่เด้งตั้งแต่แรกอ่ะมันก็คงไม่ต้องเป็นใช่ไหมฮะ ไม่รู้ว่าจะโดน report หรือเปล่านะโดยชื่อสีแดงอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนกับเรา โอ้ เอาแล้วไง เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงเข้าเกมมาไอแดงขายบทพี่อะครับทั้งที่สีแดงเหมือนกันชื่อก็แดงเหมือนกันพี่น้องท้องเดียวกันเองทำแบบนี้กับพี่ไม่ได้หรอกน้อง
ดื้อทำไม
น้องจะโหวตพี่ทำไมอะโอ้ยแดง โอ้วันนี้มีแต่สิ่งที่หงุดหงิดเต็มไปหมดเลยอะครับคือพี่รับไม่ได้อะคืออะไรอะ โอ้โห วันนี้กูก็โดนหักหลังรอบที่2อีกแล้ว กูแค้น ตายทีไรเนี่ยก็คือก็จะมาเป็นวิญญาณนะครับ ตามคนที่ทรยศเรานะครับอย่างเช่นไอ้แดงเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ดูมัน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 ครับ มันจะฮุบคนเดียวนะครับน้องเชื่อพี่ปะมันจะเก็บไว้กินคนเดียวเนี่ย ดูนะมันจะปาดแล้วนะมันจะปาดแล้วนะดูดูดูเนี่ยมันทำเนียนทำทรงเฝ้าอะไรไม่รู้เนี่ย ยังไงแดง 2-1นะแดงปาดตรงนั้นคือเกมนะ เฮ้ย FC เรามา FC หนีไป FC หนีไปหนีไปอย่าไปใกล้แดงอย่างนั้นแหละอ้าว โอ้ FC ก็ ก็ยังไปเข้าพวกกับมันอีกเหรอเนี่ย เอาเลยแดง จัดการ อย่างนั้นแหละ อย่างน้อยๆคือพี่ต้องชนะ พี่แพ้ไม่ได้ พี่แพ้ไม่ได้ อย่างน้อยๆถึงมันจะ ชนะแดงพี่ก็ยอมรับได้ เอาเลยแดง ดูทุกคนมันหิวเหยื่อมันหิวเหยื่อมันวิ่งตามไป ปาด ไม่ปาดว่ะมันเดินเล่นทำไมอะ โอ้โหเช็ดแค่ ใจดีจัดช่วยลูกเรือแก้ด้วย ทำดีว่ะน้องพี่ชอบแบบนี้ ยังไงจะทิมน้ำตาลไหม เขาวิ่งทำไมอ่ะ เขาไม่ปาดหรอเขาลืมมีดไว้ที่ห้องไฟหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ปาด โอ้เพื่อน รีบๆจบสักที นะ เอาเลย ไม่เอาอ่ะ นี่ไง ยังไง เก็บไปได้2คิว
คือว่ายังไงอ่ะ
โหวตอีกตัวนึงก็ชนะแล้วนะสีแดงน่าสงสัย เรียบร้อยครับผมกำตามสนองครับสีแดงเจอ
แดงใช่ไหม
FC พี่ทรยศอีกทีนึง
สีแดง สีแดงเป็น
<laughs> เป็นไงล่ะน้อง กรรมมันติดจรวดครับ โอ้ ปรบมือให้ FC ของเรานะครับผม กรรมตามสนองสุดท้ายก็ไม่ชนะ บอกแล้วนั่นมาทรยศตัวตึงซะด้วย
<sighs> A hard-won victory,
ฮันนี่บีไม่ได้ขี่ตัว แฝงหรอ
thanks to the both of us.
พี่เข้าใจผิดมาโดยตลอด